นี้คือ ที่เก็บ โลงศพ ใหญ่แค่ไหน ก็เล็กกว่าโลง ถึงจะมี ลาภยศสรรเสริญมากมาย สุดท้ายก็เอาอะไรไปไม่ได้ เหลือแต่ คุณงามความดี ความชั่ว ที่จะติดตัว คนไป อันทรัพย์สินถิ่นฐานทั้งบ้านช่อง อีกเงินทองไร่นามหาศาล เป็นสมบัติของตัวได้ชั่วกาล จะต้องผ่านจากกันเมื่อวันตาย ส่วนความดีมีศีลสัตย์สมบัติแท้ถึงตัวแก่กายดับมิลับหาย ยังสถิตติดแน่นแทนร่างกาย แม้ตัวตายชื่อยังอยู่เชิดชูเอ่ยแม้ตัวตายชื่อยังอยู่ กู้ฟ้าดิน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ทรัพย์สักนิดก็ติดตามคนตายไปไม่ได้ เจ้าเกิดมามีอะไรมาด้วยเจ้าเจ้าจะเอาแต่สุขสนุกไฉนเจ้าเกิดมามือเปล่าเจ้าอะไรเจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามา ยศและลาภหาไปไม่ได้แน่ เว้นเสียแต่ต้นทุนบุญกุศล ทิ้งสมบัติทั้งหลายให้ปวงชนร่างของตนเขาก็เอาไปเผาไฟ อันความตายชายนารีหนีไม่พ้นจะมีจนก็ต้องตายกลายเป็นผี ถึงแสนรักก็ต้องล้างห่างทันทีไม่วันนี้ก็วันหน้าจริงหนาเรา เพราะฉะนั้นเราเกิดมาเราควรจะสั่งสมอริยทรัพย์สั่งสมบุญสั่งสมความดี ที่จะเป็น ทรัพย์แท้ๆที่จะติดตัวเราไป ทั้งชาตินี้และก็ชาติต่อๆไป ส่วนทรัพย์สมบัติวัตถุ อำนาจ ยศถาบรรดาศักดิ์ ใหญ่แค่ไหน ก็เล็กกว่าโลง ก็ไม่สามารถที่จะนำติดตัวไปได้ เพราะฉะนั้น เราก็ไม่ควรประมาท ชีวิตนี้น้อยนักสั้นนัก เราก็ควรจะรีบสั่งสมบุญสั่งสมบารมี ที่จะเป็นทรัพย์แท้ๆติดตัวเราไปทั้งชาตินี้ชาติหน้า เราก็จะได้มีความสุขมีความเจริญ เป็นผู้ ไม่ตกต่ำก็ขอให้ ญาติโยมทุกคน จง อย่าประมาท พระพุทธเจ้าตรัสไว้ก่อนปรินิพพานว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดาท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม ใหญ่แค่ไหน ก็เล็กกว่าโลง นะ แต่ถ้าจนแค่ไหน นะถ้าเรามีบุญมีความดี นะ เราก็จะ นะไม่ตกต่ำ นะ เราก็จะมี คุณค่า นะมี นะ อายุ มีวรรณะ มี โภคะมีสุขมีพละถึงแม้เราจะจนเงินแต่เราก็รวยบุญ รวยความดีนะที่เราได้สั่งสมไว้ นะถึงตายไป นะเราก็ ตายไปสู่สุคตินะไปสู่ที่เจริญ นะก็ขอให้ทุกคนนะจง ตั้งใจนะที่จะทำความดีก่อนที่ จะไม่มีโอกาสได้ทำนะเราก็อย่าประมาท ตอนนี้เรายังมีชีวิตอยู่เราก็สามารถที่จะสั่งสมบุญสั่งสมความดี ทำไปเถิดความดีไม่มีขายแม้ไม่ได้เหมือนดั่งที่หวังผลใครจะรู้ไม่รู้ก็อยู่ทนเรารู้ตนว่าทำดีเท่านี้พอจะรอเทศที่ไหนให้ช่วยผลรอกุศลที่ไหนให้ช่วยสร้างมีแต่มือมีแต่ใจไม่เจือจางที่ต้องล้างที่ต้องรื้อลงมือทำ ทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำทำใดๆก็ดีมีคุณค่าถ้าเราเอาไปประพฤติปฏิบัติธรรม สาธุสาธุ